สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึก เก้า มวยดีวิถีไทยประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ถ่ายทอดสดทางช่อง เก้า โมเดิร์นไนน์หมายเลข สามสิบ ถ่ายทอดสดเวลา สิบห้านาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีด้วยกันทั้งหมด สี่ คู่ คู่ที่หนึ่งการถ่ายทอดสดเป็นทางด้านมหาโชคสอทศพลยิมพบกับทางด้านยอดเทวินมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปอนด์คู่ที่สองการถ่ายทอดสดเป็นทางด้านผิวพ่องเกียรติทรงฤทธิ์พบกับทางด้านเพชรธมินฐานทัพเรืออะคาเดมี่เวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์คู่ที่สามการสดไปรองคู่เอกเป็นทางด้านยางดำสอทอเหี่ยวบางแสน ต่อยในเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ต่อเวทน้ำหนัก หนึ่ง ปอนด์ให้กับทางด้านบินลาดินแสงมรกตต่อยในเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์คู่ที่สี่การถ่ายทอดสด เป็นทางด้าน ทรงชนะตอบูตรีพบกับทางด้านสุประชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่ต่อยกันในเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับสมาชิกผมก็ขอฝากผู้สนับสนุนหลักนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยผมขอแนะนำพักยก สองสี่ มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดที่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยก สองสี่ สมาชิกสามารถเล่นขั้นต่ำได้เพียง สิบ บาท สมาชิกลองแอดไลน์ไปสอบถามดูก่อนได้นะครับสมาชิกอย่าลืมนะครับเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกต้องใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับแอดไปที่ แอด พี เค สองสี่ พักยก พี เค สองสี่ นะครับการเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากถอนรวดเร็วทันใจ สมาชิกแอดไลน์ไปแล้วนะครับอย่าลืมบอกว่าช่องมวยตู้เจ็ดดาวแนะนำมาพักยกรอโต้ที่ดีที่สุดตอนนี้ต้องพักยก สองสี่ เท่านั้น ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับสมาชิกผมก็จะมาชี้แนะให้ฟังนะครับการวิเคราะห์วิจารณ์เป็นเพียงการคาดเดานะครับตามทางมวยทรงมวยที่เคยเห็นนักมวยทั้งคู่ชกกันมานะครับแล้วนำมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกได้รับฟังนะครับสมาชิกท่านใดชอบเหมือนกันนะครับก็ไปทางเดียวกันนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่ชอบไม่เหมือนกันก็รับฟังแล้วนำมาทำการวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับสำหรับคู่มวยผมผมทำการวิเคราะห์วิจารณ์ครับเป็นคู่มวยที่อัปเดตล่าสุดแล้วนะครับสมาชิก ถ้าวันชกจริงมีการเปลี่ยนการถอนสมาชิกเข้ามาอีกรอบนะครับมาดูใต้คอมเมนต์ผมจะมาลงไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ลงไว้อย่างละเอียดเลยนะครับ อย่าลืมนะครับสมาชิกผมวิจารณ์ผมจะเน้นลักษณะการต่อยของนักมวยนะครับถนัดซ้ายถนัดขวานักมวยไหนเข้าก่อนได้เปรียบเข้าช้าได้เปรียบนะครับทรงมวยทางมวยสำคัญนะครับสมาชิกกรณีนักมวยเล่นจังหวะฝีมือวงนอกส่วนมากนักมวยถนัดซ้ายจะได้เปรียบนักมวยถนัดขวาลักษณะกรรมการห้ามตัวบนนะครับบางจังหวะหรือกรณีมวยคู่ขี้สูสีหมดสี่ยกชิงดำกรรมการตัวบนจะมีการแต่งมวยช่วยมวย และมีผลต่อรูปเกมการชกของคู่นั้นๆสมาชิกก็ต้องสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ เราก็จะมาเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์เลยนะครับ สำหรับคู่ที่หนึ่งการถ่ายทอดสดเป็นทางด้านมหาโชคสอทศพลยิมพบกับทางด้านยอดเทวินมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง เวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านมหาโชคสอทศพลยิมหรือทางด้านมหาโชคววัฒนะอายุสิบหกปีนะเป็นมวยจังหวัดนครศรี นครราชสีมานะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรทำการฟิตซ้อมอยู่ค่ายถอสอทศพลยิมนะครับ ทางด้านมหาโชคเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือ วงนอกเนี่ยพอใช้ได้นะครับอาวุธเนี่ยออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูก วงวงนอกเนี่ยมีต่อยหมัดมีเตะขา และศอกเนี่ยออกได้รวดเร็วอันตรายนะครับวงในมีเข่าปั้มรัดมัดตีดีเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดันหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านเพชรสี่คิ้วกอกรรมนาถที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกยกที่สามให้กับทางด้านเกียรตินิคม หมู่ทองอะคาเดมี่ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ก็จะมาพบกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายน้ำเงินเป็นทางด้านยอดเทวินมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงหรือว่าชื่อเก่าก็คือบิ๊กบอสสิทธิเทพประธานนะครับ อายุสิบเก้าปีนะเป็นมวยจังหวัดบุรีรัมย์ทำการฟิตซ้อมอยู่ค่าอยู่ที่ค่ายมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงทางด้านยอดเทวินนะครับเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องหลากเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดอาวุธเนี่ยหลากหลายรวดเร็วมีทั้งนอกมีทั้งในวงนอกก็มีดักเตะมีดักแทงมาศอกเนี่ยออกได้รวดเร็วอันตราย วงในมีกดแขนมีไล่แขนมีล็อกคอเด้งตี เป็นมวยที่หัวจิตหัวใจไม่ค่อยมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านลำน้ำมูลสอจิตรดา ศึกเพชรยินดีแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านขุนศึกเล็กสิทธิ์ผู้ใหญ่เทพ ที่ศึกจิตเมืองนนท์เวทีจิตเมืองนนท์นะครับ ผมก็จะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมกับเปรียบเทียบนะครับ คู่นี้นะครับฝ่ายแดงนะมหาโชคสอทศพลยิมเนี่ยจะได้ลูกหนักลูกรุนแรงของอาวุธนะครับเข้าวงในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับดูว่าได้เปรียบนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินยอดเทวินมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจะได้เปรียบเนี่ยจังหวะฝีมือความหลากหลายความรวดเร็วของอาวุธวงนอกดูดีฝ่านะครับสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่หนึ่งผมก็ยังชอบไปทางด้านมหาโชคสอทศพลนะครับ ชอบไปทางด้านมหาโชคสอทศพลยิมนะครับผมดูว่าต้นๆเนี่ยจังหวะฝีมือเนี่ยเป็นรองนิดหน่อยนะครับ ไปปลายเนี่ยมองดูว่าลูกบู๊ลูกสู้นะครับไปปลายเนี่ย จะบดจะเบียดนะครับชนะคะแนนทางด้านยอดเทวินมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเป็นไปแบบสนุกคู่ขี้สูสีนะครับ ก็มาถึงคู่ที่สองการทดสดนะครับเป็นทางด้านผิวพ่องเกียรติทรงฤทธิ์พบกับทางด้านเพชรทมินฐานทัพเรืออะคาเดมี่เวทน้ำหนักหนึ่ง ร้อยสามสิบสี่ ปอนด์นะครับฝ่ายแดงเป็นทางด้านขาวเป็นทางด้านผิวพ่องเกียรติทรงฤทธิ์อายุ สิบเจ็ด ปีเป็นมวยจังหวัดร้อยเอ็ดสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรทำการฟิตซ้อมอยู่ค่ายเกียรติทรงฤทธิ์ ทางด้านผิวพ่องเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือวงนอกเนี่ยพอใช้ได้จุดเด่นเนี่ยเป็นมวยรูปร่างสูงยาวเข่าวงในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดันเดินเปิดเกมตลอดห้ายกเป็นมวยที่หัวจิตใจสู้มั่นคงดีสองไฟล์ล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านเดชทรงวุฒิดรชาญชัยที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล์ล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านเพชรสี่คิ้วกกรรมนาถ ที่รายการศึกทรงชัยสัญจร ก็จะพบกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินฝ่ายน้ำเงินเป็นทางด้านเพชรทมิฬฐานทัพเรืออะคาเดมี่หรือชื่อเก่าคือเพชรสิงหาเพชรอะไรซิ่ง ทางด้านเพชรทมิฬเป็นมวยถนัด ขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องหลากเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธเนี่ยหลากหลายรวดเร็ววงนอกมีดักเตะมีดักแทงมาสอกออกได้รวดเร็วอันตรายวงในมีกดแขนมีไล่แขนล็อกคอเด้งตีทำได้ดีเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล์ล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่หนึ่งทางด้าน เพชรทองสอธนากรที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ไฟล์ล่าสุดเสมอกับทางด้านเมาคีเพชรสี่หมื่นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ผมก็จะมาสรุปพร้อมกับเปรียบเทียบคู่ที่สองการสดให้ฟังนะครับ ฝ่ายแดงนะครับ ทางด้านผิวพ่องเกียรติทรงฤทธิ์เนี่ยผมมองดูว่าได้เปรียบนะครับรูปร่างช่วงชกสภาพร่างกายเข่าวงในแข็งแกร่งดูดีฝ่านะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเป็นทางด้านเพชรทมิฬฐานทัพเรืออะคาเดมี่ ผมมองดูว่าได้เปรียบนะครับจังหวะฝีมือความหลากหลายความรวดเร็วของอาวุธนะครับสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ก็ยังชอบไปทางด้านผิวพ่องเกียรติทรงฤทธิ์นะครับดูว่าไปปลายเนี่ยน่าจะใช้รูปร่างช่วงชกที่สูงยาวใหญ่ฝ่านะครับเดินบทเดินเบียดครับเอาชนะคะแนนทางด้านเพชร ทมิฬฐานทัพเรืออะคาเดมี่เป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสีนะครับ ก็มาถึงคู่ที่สามการสดนะครับเป็นรองคู่เอกเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยางดำสอทอเหี่ยวบางแสนพบกับทางด้านบินลาดินแสงมรกตเวทน้ำหนักนะเป็นทางด้านยางดำเนี่ย ต่อยในเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์แล้วก็ต่อเวทน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้กับทางด้านบินลาดินต่อยในเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านยางดำสอทอเหี่ยวบางแสนหรือทางด้านยางดำพุ่มพันม่วง อายุยี่สิบสองปีเป็นมวยจังหวัดตากสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทำการฟิตซ้อมอยู่ค่ายโชควิทยาที่จังหวัดชลบุรีทางด้านยางดำเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดอาวุธเนี่ยออกได้หนักหน่วงรุนแรงโดยเฉพาะหมัดศอกเนี่ยออกได้รวดเร็วอันตรายแข้งหน้าขวาเนี่ยออกได้ดีเหลี่ยมหักเหลี่ยมเททำได้ดีวงในมีกดแขนมีไล่แขนมีขวางหน้า มีดันแทงศอกระยะประชิดเนี่ยใช้ได้ดีเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล์ล่าสุดก็มีชนะแตกยกที่สามทางด้านเพชรกฤษดา ขอสุโขทัยที่รายการศึกศึกทรงชัยสัญจรแล้วก็ไฟล์ล่าสุดชนะคู่ชกที่จะชกกันในวันเสาร์นี้ก็เป็นทางด้านบินลาดินแสงมรกตที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ก็จะมาพบกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป็นทางด้านบินลาดินแสงมรกตหรือทางด้านบินลาดินสิทธิชาตรีอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นมวยจังหวัดบุรีรัมย์สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรทำการฟิตซ้อมอยู่ค่ายแสงมรกตทางด้านบินลาดินเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องรากเหลี่ยมสมองมวยดีทรงมวยเป็นมวยไฟเตอร์เปิดเกมต่อยหมัดเตะขาฟันศอกอาวุธเนี่ยออกได้หนักหน่วงและรุนแรงวงในเป็นมวยเข่าปั้มรัดมัดตีดีเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงบู๊สู้ดุดันเปิดเกมตลอดห้ายกเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจสู้ดีสองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านน้องบิวสิทธิ์ป่าโอที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คู่ชกที่ชกกันในวันเสาร์นี้ก็คือทางด้านยางดำต่อทอเหี่ยวบางแสนที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ สำหรับคู่นี้นะครับวันนั้นไฟล่าสุดที่เจอกันนะครับวันนั้นขึ้นมานะเป็นทางด้านบินลาดินเนี่ยได้เปรียบประมาณ ห้า สี่ สิบเอ็ด แปด นะครับต่อยไปแล้วเนี่ยเป็นยกที่สองนะครับเป็นทางด้านยางดำเนี่ยได้จังหวะเข้าในครับแล้วก็สับศอกเนี่ยทางด้านบินลาดินโดนศอกเนี่ยเมานะครับแล้วก็แตกด้วยนะครับก็หมดสองยกเนี่ยเป็นทางด้านยางดำเนี่ยพลิกกลับมาเป็นต่อประมาณ ห้า สอง สาม หนึ่ง แล้วก็ต่อยไปแล้วครับรูปเกมเป็นทางด้านยางดำเนี่ยต่อยได้จังหวะเมาแล้วก็ได้แตกนะครับรูปเกมก็ต่อยง่ายครับก็เรียกว่าต่อยประคองเกมไปเรื่อยครับก็ชนะคะแนนทางด้านบินลาดินเนี่ยเรียกว่าขาดลอยมาท้ายนะครับไฟล่าสุด ผมก็จะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมกับเปรียบเทียบไปฟังนะครับฝ่ายแดงยางดำเนี่ยสอทอเหี่ยวบางแสนได้เปรียบนะครับรากเรียมสมองมวยจังหวะฝีมือทรงมวยทางมวยสภาพร่างกายเนี่ยมองว่าดูดีฝ่านะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินบินลาดินแสงมงกตผมรู้ว่าได้เปรียบนะครับลูกแข็งแกร่งแข็งแรงของวงในนะครับลูกบูลูกสู้ดูดีฝ่าสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่ที่สามการสดผมก็ชอบไปทางด้านยางดำสอทอเหี่ยวบางแสนมองดูว่าจังหวะฝีมือครับแล้วก็ศอกซ้ายเนี่ยศอกกับหมัดเนี่ยออกได้อันตรายมากครับ ดูว่าต้นๆเนี่ยมีโอกาสสับศอกมีโอกาสต่อยหมัดเนี่ยมีโอกาสกดนับกดน็อกได้เลยครับไปปลายเนี่ยเข่าวงใน ขอให้พยายามไล่แขนสู้นะครับ พยายามอย่าลงล่างนะครับไปปลายไม่ยุบไม่ย่นเนี่ยจะชนะคะแนนทางด้านบินลาดินศักดิ์ชาตรีหรือทางด้านบินลาดินแสงมรกตเป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสีขาดลอยท้ายๆนะครับ ก็มาถึงคู่ที่สี่การสดคู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกนะครับเป็นทางด้านทรงชนะตอบูตรีพบกับทางด้านสุภชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่เวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านทรงชนะตอบูตรีหรือทางด้านทรงชนะทอแสงเทียนน้อยอายุสิบเก้าปีนะครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรทำการเป็นมวยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ค่ายทอแสงเทียนน้อยทางด้านทรงชนะเป็นมวยถนัดขวานะครับจังหวะฝีมือวงนอกเนี่ยพอใช้ได้นะครับมาศอกเนี่ยออกด้วยรวดเร็วอันตรายจุดเด่นเนี่ยเป็นมวยเข่าทรงแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดันเปิดเกมตลอดห้ายก เร่งได้ตลอดนะครับมีหลายก๊อกมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกสามนะครับเรียกว่าเร่งได้ตลอดห้ายกนะครับเป็นมวยที่หัวใจสู้ดี สองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านโจเซฟจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แล้วก็ไฟล่าสุดเนี่ยพลิกแพ้น็อกให้ทางด้านเพชรทองนายุกนายกวิทย์ทุ่งส่งที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ก็จะพบกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นทางด้านสุประชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่หรือทางด้านสุประชัยเล็กวอวันทวีอายุ สิบแปด ปีนะเป็นมวยจังหวัดชัยภูมิสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทำการฟิตซ้อมอยู่ค่ายแสงมรกตทางด้านสุประชัยเล็กนะเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดทรงมวยในเก็บกันบางโต้เป็นมวยจังหวะสองครับอาวุธเนี่ยหลากหลายรวดเร็ววงนอกมีเตะซ้ายมีต่อยซ้ายหมัดศอกเนี่ยออกได้รวดเร็วอันตรายแข้งหน้าขวาเนี่ยออกได้ดีลูกถีบทำลายทำลายทำได้ดีวงในเนี่ยมีไล่แขนมีกดแขนมีขวางหน้ามีศอกสลับนะครับเป็นมวยที่หัวจิตใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีพลิกแพ้คะแนนทางด้านเพชรทองนายุกวิทย์ทุ่งส่งที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกที่สามทางด้านเห่าดงนงรักกุ้งเผาที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ผมก็จะมาเปรียบเทียบพร้อมกับสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สี่ฟังนะครับฝ่ายแดงเนี่ยเป็นทางด้านทรงชนะต่อบุตรีเนี่ยได้เปรียบเนี่ยความแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับลูกบูลูกสู้วงในเนี่ยไปปลายเนี่ยมองว่าดูดีฝ่านะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินทำเป็นทางด้านสุประชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่ มองดูว่าได้เปรียบนะครับทรงมวยทางมวยความหลากหลายความรวดเร็วของวุฒิต้นๆเนี่ยจังหวะฝีมือวงนอกเนี่ยดูดีฝ่านะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ผมก็ยังชอบไปทางด้านทรงชนะต่อบุตรีดูว่าต้นๆเนี่ยจังหวะฝีมือเนี่ยเป็นรองแน่นะครับไปปลายเนี่ยมองดูว่าลูกบูลูกสู้นะครับลูก เข่าวงในเนี่ยมองว่าแข็งแกร่งแข็งแรงครับบทเบียดไปแล้วจะชนะคะแนนทางด้านสุประชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่เป็นไปแบบสนุกคู่ขี้สูสีนะครับ การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งหมดก็จบลงแล้วครับทั้งสี่คู่นะครับสมาชิกผมก็จะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้ฟังนะครับ สำหรับคู่แรกการเอาสดนะครับผมก็ชอบไปทางด้านมหาโชคสอทศพลยิมจะชนะคะแนนทางด้านยอดเทวินมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงคู่ที่สองการทอสดนะครับผมก็ชอบไปทางด้านผิวพ่องเกียรติทรงฤทธิ์นะครับจะชนะคะแนนทางด้านเพชรธมินฐานทัพเรืออะคาเดมี่ คู่ที่สามการสดนะครับผมก็ชอบไปทางด้านยางดำสอทอเหี่ยวบางแสนจะชนะคะแนนทางด้านบินลาดินแสงมรกตเป็นไปแบบสนุกคู่ขี้สูสีนะครับคู่ที่สี่การสดชอบไปทางด้านทรงชนะตอบูตรีจะชนะคะแนนทางด้านสุประชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่เป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมานะครับ สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับสมาชิกทั้งสี่คู่ก็จบลงแล้วนะครับสมาชิกอย่าลืมนะครับ พยายามวิเคราะห์วิจารณ์นะครับผมก็แนะนำตามทางมวยทรงมวยนะครับสมาชิกก็นำไปดูนะครับไปดูไปตามนะครับถ้าชอบสมาชิกก็ตามกันไปนะครับถ้าไม่ชอบสมาชิกก็รับฟังและนำทำการวิเคราะห์และพิจารณาดูนะครับอย่าลืมนะครับ ชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมช่วยกดไลค์กดแชร์และสำคัญช่วยกดติดตามนะเพื่อเป็นฝันและกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสมาชิกอย่าลืมนะครับอยู่ตัวดีพยายามอย่าประมาทนะครับแต่งตัวบังทุนให้ได้สองข้างก่อนกรรมการชูมือนะครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านรวยๆเฮงๆนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ